ร้อนฉ่า costume สุดแซ่บลิซ่า BLACKPINK ทำจีซู เจนนี่ตะลึง blackpink กำลังจะปิดท้ายการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกลงอย่างสวยงาม อย่างไรก็ตามชุดของลิซ่าได้จุดประกาย การโต้เถียงขึ้นในหมู่ชาวเน็ตระหว่างการแสดง อังกอร์ล่าสุดในอเมริกา แฟนๆ บางคนวิพากษ์วิจารณ์ สไตลิสต์ของลิซ่าที่สวมชุดสั้นเกินไป ในระหว่างการโชว์ล่าสุดในซานฟรานซิสโก ซึ่งคลิป TikTok หนึ่งของจีซูและเจนนี่ ที่มีสีหน้าตกตะลึงไม่คาดคิด เมื่อพวกเขาเห็นชุดของลิซ่ากลายเป็นประเด็นร้อนๆตามมา ชุดนี้ทำให้แฟนๆของลิซ่าหลายคนไม่พอใจกับสไตลิสต์แม้จะมีการออกแบบท่าเต้นที่เข้มข้น แต่ลิซ่าก็ปรับชุดของเธออย่างต่อเนื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในระหว่างการโชว์ ซึ่งช่วงเวลานี้ยังนำไปสู่ความคิดเห็นบางอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าลิซ่าเองอาจไม่สบายใจกับชุดสั้นชุดนี้เช่นกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิซ่าต้องเผชิญกับการโต้เถียง เนื่องจากชุดที่สั้นของเธอ ก่อนหน้านี้ระหว่างคอนเสิร์ตในไต้หวันลิซ่าได้รับความคิดเห็นที่หลากหลายสำหรับการสวมกระโปรงที่สั้นมากเกินไป แม้จะสวมกางเกงขาสั้นป้องกันไว้ก็ตาม คุณคิดว่าไง ชุดลิซ่าสั้นไปจริงหรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงหากมั่นใจยังไงก็สวยลิซ่าสอย่างแค่นี้เอาอยู่ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ